ทุกคนเคยเป็นเหมือนผมไหมครับ เวลาเราไปเจอเว็บไซต์สวยๆ แล้วอยากจะออกแบบให้ได้คล้ายๆกับเขา หรือเราไปดูสีของเว็บไซต์นี้มาเนี่ย แล้วอยากจะเอาสีนี้มาใช้ในเว็บไซต์ของเราบ้าง ปกติเราจะ crop รูปภาพแล้วก็เอาไปแปะในโปรแกรมแล้วก็ดูสีออกมาใช่ไหมครับ แต่ผมไปเจอหนึ่ง extension นะครับที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องทำขั้นตอนพวกนี้เลย เพราะว่า extension ตัวนี้เนี่ยมีเครื่องมือมาให้เราได้ใช้ทั้งหมดแล้วนะครับ ก็สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง QWERTY Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกคนเคยเป็นเหมือนผมไหมครับ เวลาเราไปเจอเว็บไซต์สวยๆ แล้วอยากจะออกแบบให้ได้คล้ายๆกับเขา หรือเราไปดูสีของเว็บไซต์นี้มาเนี่ยแล้วอยากจะเอาสีนี้มาใช้ในเว็บไซต์ของเราบ้าง ปกติเราจะ crop รูปภาพแล้วก็เอาไปแปะในโปรแกรมแล้วก็ดูสีออกมาใช่ไหมครับ แต่ผมไปเจอหนึ่ง extension นะครับที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องทำขั้นตอนพวกนี้เลย เพราะว่า extension ตัวนี้เนี่ยมีเครื่องมือมาให้เราได้ใช้ทั้งหมดแล้วนะครับ ซึ่ง extension นี้มีชื่อว่า Design Sidekick นั่นเอง Design Sidekick เป็นยังไง เดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูไปพร้อมกันนะครับ ก่อนอื่นให้เราเข้ามาที่เว็บไซต์ Design Sidekick นะครับ เราสามารถจริงๆ ทุกคนสามารถเข้ามาที่เว็บไซต์ที่ผมทำขึ้นมาได้นะครับ ที่ชื่อว่า QWERTY is a duck dot com เราสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เข้ามาเสร็จแล้วก็กดคลิกที่เข้าชมเว็บไซต์นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็จะเห็นได้ว่ามันจะโผล่มาที่หน้าของเว็บไซต์ extension เลย ให้เรากดคลิกที่ get in the Chrome Store นะครับ กดไปปุ๊บ อ่ะ ในที่นี้ผมลงไว้แล้วนะครับ เมื่อเรากดลง extension กับ Google Chrome แล้วตัว extension ก็จะโผล่ขึ้นมาที่มุมขวาบนนะครับ เท่านี้ตัว extension ของเราก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ทีนี้สมมติว่าเราชอบเว็บไซต์หนึ่งมาก ผมยกตัวอย่างผมชอบการออกแบบของเว็บไซต์ Netflix มากๆเลยเนี่ย เราก็สามารถกดคลิกที่ extension ได้นะครับ เมื่อเรากดคลิกเสร็จตัว extension ก็จะโชว์ข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับตัวเว็บไซต์ที่เราดูเลย เช่น มีสีอะไรบ้างที่เขาใช้นะครับ มีสีรองเป็นอะไร มีสีหลักเป็นอะไรนะครับ ในตัว Design Sidekick เนี่ย ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม ฟังก์ชัน เราสามารถเข้าไปดูที่ Design Style ได้นะครับ เมื่อเรากดคลิกเข้าไป ก็จะมีตัว Color Palette ต่างๆ ที่อยู่ในเว็บไซต์นี้ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าเขาก็จะตรวจสอบเฉพาะหน้านั้นๆนะครับ กดไปดูที่ Typography ได้ ดูได้ว่าเขาใช้ฟอนต์อะไรนะครับ ดูได้ว่าอ่ะของเว็บไซต์ Netflix เนี่ยเขาก็จะใช้ฟอนต์ของเขาเอง ก็จะเป็นฟอนต์ Netflix Sans นะครับ มีตัว headline ด้วยบอกด้วยว่า headline นั้นใช้ฟอนต์อะไร ใช้ขนาดฟอนต์เท่าไหร่นะครับ มีน้ำหนักเท่าไหร่ มี line height เท่าไหร่ แล้วก็มีการ align ตัวจัดวางตัวฟอนต์เนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งไหนนะครับ มีบอกหมดเลยนะครับ ทั้ง เอช หนึ่ง เอช สอง แล้วก็ เอช สาม นะครับ ไปจนถึงแท็ก paragraph นะครับ ก็สามารถที่จะดูได้ นอกเหนือจากนี้นะครับ ก็เรายังสามารถที่จะทำการตรวจสอบตัว SEO ของเว็บไซต์ได้ด้วยนะครับ ว่าตัวเว็บไซต์ Netflix เนี่ยเขามี SEO แบบไหน เขามีการใส่ข้อความที่ใช้ในการทำให้ตัว Search Engine เนี่ยหาเจออย่างไรได้บ้างนะครับ มีการบอกด้วยว่าส่วนไหนที่ขาดหายไป ส่วนไหนที่ควรเพิ่มเติมนะครับ นอกจากนี้มันจะมีฟีเจอร์หนึ่งนะครับ ที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากจะออกแบบเว็บไซต์ให้สวยงามเหมือนอย่างที่เราไปดูเว็บไซต์สวยๆมาเลยก็คือตัว Inspect Page นะครับ Inspect Page เนี่ยก็จะสามารถตรวจสอบได้ว่าเว็บไซต์นั้นมีการจัดวางแบบไหนใช้ Component อะไร และตัว Component นั้นมีดีไซน์แบบไหนนะครับ ก็ถ้าเรากดไปที่ Inspect Page ตัว extension เนี่ยก็จะช่วยให้เราสามารถดูได้ว่าการจัดวางทางฝั่ง header ทางฝั่ง Hero Section นะครับ เป็นอย่างไร เมื่อกดคลิกเข้าไปก็จะมีบอกด้วยว่าอ๋อเขาใช้ margin ลบสามสิบสอง นะครับ มีขนาดความกว้างสูงสุดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ มีความสูงได้มากที่สุดที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ ผมมาชอบใช้ตัวเครื่องมือนี้แหละในการตรวจสอบแล้วเอามาเป็น guideline ในการออกแบบเว็บไซต์ของตัวเองนะครับ เช่นอ่ะใน Hero Section ของ Netflix เขาใช้ไม่เกิน เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ มี padding ทั้งหมด สามสิบสอง มีการจัดตำแหน่ง position ของตัว object ข้างในเนี่ยเป็นแบบ static นะครับ เรียกว่ามีการจัดวางให้เป็นแบบ static ก็คือคงที่นะครับ ไม่ขยับเขยื้อนไปไหน นอกจากนี้นะครับ ถ้าเราเอาเมาส์ไปวางที่ component เช่นการ์ดที่เป็นการ์ดอัลบั้มหรือว่าเป็นการ์ด list ของหนังที่ Netflix เอามาลงเนี่ย เขาก็จะมีบอกรายละเอียดด้วยว่าตัว border radius นะครับ ความโค้งของขอบที่อยู่ในการ์ดนี้มีการใช้ radius เท่าไหร่กี่มุมกี่องศานะครับ มีการบอกด้วยว่า position ของตัวรูปภาพนะครับ ตัวรูปภาพนี้เรามีการตั้งค่าแบบไหนนะครับ ในที่นี้เขาตั้งแบบ absolute นะครับ ก็คือรูปภาพเนี่ยมันก็จะมีตำแหน่งที่คงที่ไม่ขยับเขยื้อนไปไหนเลยนะครับ แล้วก็เรายังสามารถดูได้ด้วยว่าสมมุติการ์ดที่เป็นรูปแบบนี้ ถ้าเราคลิกเข้าไปอ่ะเขาทำ padding ไว้เท่าไหร่ ตัวฟอนต์มันถึงมีขนาดที่มีการจัดวางที่อยู่ในการ์ดอย่างสวยงามนะครับ ถ้าเราคลิกที่การ์ดเนี่ยก็จะมีบอกเลยว่าตัวการ์ดนั้นใช้ padding อยู่ที่ สามสิบสอง ยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ก็จะมีบอกรายละเอียดอย่างครบถ้วน ตัว เอฟ เอ คิว เขาก็มีบอกเช่นเดียวกัน คือเราสามารถคลิกได้ทุกอันเลยนะครับ โอเค ไปดูฝั่ง YouTube บ้างนะครับว่า YouTube เขามีการจัดวางแบบไหนนะครับ ลองเข้าไปดูที่เพจ QWERTY IS A DUCK ดูซิ นี่ <laughs> โอเค สมมติว่าเราอาจจะอยากลองออกแบบคล้ายๆกับตัว YouTube ใช่ไหมครับ ก็อ่ะเราลองดูซิว่า YouTube เขาดีไซน์แบบไหนนะครับ ก็เมื่อเราคลิกเข้ามา ที่ตัวปุ่มก็จะมีบอกเหมือนกันนะครับ ใช้ฟอนต์อะไรด้วยก็มีบอกใช้ border radius เท่าไหร่ใช้ สิบ นะครับ ก็เอาไปลองทำตามได้ อืมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ เราสามารถเข้ามาดูได้ โอเค ผมคิดว่าตัว Design Sidekick เนี่ยค่อนข้างดีนะครับ เอาไว้ดูเร็วๆได้ว่าเว็บไซต์ที่เราไปดูมาเราชอบแบบนี้แล้วเราอยากจะเราชอบการดีไซน์ของเขาตรงนี้เนี่ยเราก็ลองเอามาเป็น guideline ในการออกแบบของเราได้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ โอเค ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับตัว extension ของ Design Sidekick นะครับ ผมเชื่อว่าน่าจะช่วยให้คนที่ชอบออกแบบเว็บไซต์เนี่ยสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นมากๆเลย ก็สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แนวๆนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำวิดีโอดีๆต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ สวัสดีครับ